ครูท่านใดเบื่อสื่อการสอนเกมการสอนเดิมๆและกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆนะครับมาเรียนรู้พร้อมกันกับ Teachdent Share ในคลิปนี้เพราะนี่คือสื่อการสอนเกมการสอนมาใหม่ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และบอกเลยนะครับว่าความเจ๋งอยู่ตรงที่ใส่เนื้อหาเองได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและที่สำคัญนะครับยังสนุกมากๆอีกด้วยอย่าเพิ่งเชื่อครับเดี๋ยวพาไปพิสูจน์พร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ มีเพื่อนชวนเพื่อนรู้จักใครชวนมาดูคลิปนี้ครับเพราะนี่คือสื่อการสอนเกมการสอนที่สนุกอีกหนึ่งเกมในปีนี้ครับผมสวีดัสสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับถ้าเกิดเอามือทาบหัวใจตัวเองตอนนี้นะครับบอกเลยว่าเต้นแรงมากๆเพราะนี่คือเกมการสอนหรือสื่อการสอนใหม่ๆที่เพิ่งมีมาในปีนี้นะครับแล้วส่วนตัว Teachdent Share เองเพิ่งไปพบเจอเมื่อวานนี้แต่พอดีเมื่อวานนี้เนี่ยค่อนข้างดึกก็เลยทำคลิปไม่ไหวนะครับจึงยกมาไว้ในคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ทุกรายวิชาทุกเนื้อหานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าสื่อเจ้า Wordle เนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างสร้างยังไงและมีกติกายังไงทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับไปเรียนรู้ไปดูกันครับอันดับแรกเลยนะครับอยากจะชวนทุกท่านมาที่ Google แล้วก็ Youtube นะครับถามว่ามาทำไมครับก็มาเพื่อที่จะทำความรู้จักกับเกมเกมนี้มากขึ้นในส่วนของ Original หรือว่าต้นฉบับนะครับทุกท่านก็มาที่ Google นะครับหลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Wordle คือนะครับก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ Wordle เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งต้นฉบับเนี่ยก็เป็นเกมที่สามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เล่นผ่านมือถือก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านั้นนะครับก็ลองมาที่ Youtube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าชวนเล่น Wordle เกมทายคำศัพท์สุดฮิตที่มีผู้เล่นหลักล้านคนนะครับมีผู้เล่นหลักล้านคนอยากให้มาตรงนี้ก่อนเมื่อมาตรงนี้เสร็จแล้วได้อ่านข้อมูลเสร็จแล้วเราไปเรียนรู้วิธีการสร้างเกมนี้ในแบบฉบับของคุณครูกันครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ต้องกลับมาที่เว็บไซต์ที่คุ้นเคยเคยคุ้นนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ flippity dot net นะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วถามว่า Teachdent Share เจอเกมนี้ได้ยังไงนะครับบอกเลยว่าบังเอิญบังเอิญครับ พอดีจะหาคอนเทนต์หาเกมใหม่ๆ ก็เลยแวะมาที่ Flippity ก็เลยมาเจอนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ จะเห็นไอคอนนะครับที่สุดเด่นเลยนะครับ ก็คือคำว่า new ชื่อนะครับของเกมเกมนี้ในเว็บไซต์ Flippity เนี่ยจะชื่อว่า Flippity Word Smarter นะครับ แต่ต้นฉบับ Original นะครับ ที่เป็นของจริงจริงๆเนี่ยก็คือ Wordle นะครับ ทีนี้ผมอยากจะชวนนะครับไปดูก่อนนะครับว่ากติกาในการเล่นเกมเกมนี้นั้นเป็นอย่างไรผ่านปุ่ม demo ตรงนี้ครับ ก่อนอื่นต้องเน้นย้ำแบบนี้อีกครั้งนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยสามารถใส่เนื้อหาเองได้ และเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าสามารถสร้างได้ทั้งเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมีคุณครูหลายท่านเนี่ยจะปิดคลิปออกไปก่อน แล้วก็พลาดสื่อการสอนเกมการสอนดีๆแบบนี้นะครับ ดูต่อให้จบนะครับผม ผมจะลองกดไปที่ปุ่ม demo นะครับอ่าตรงนี้นะ โอเคครับ อย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยคือเกมทายคำและในแต่ละคำในแต่ละประโยคนะครับ หรือว่าในแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นนะครับ มีสิทธิ์ทายได้จำนวนหกครั้งด้วยกัน มีสิทธิ์ทายได้จำนวนหกครั้งด้วยกัน ถ้าเกินหกครั้งนะครับ จะผิดทันที แล้วคำศัพท์ในข้อข้อนั้นเนี่ยก็จะไม่ถูกบันทึกเป็นคะแนน ก็จะต้องไปในคำศัพท์ถัดไปเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาเล่นดูนะครับ ผมจะลองพิมพ์นะครับ ลงไปในลักษณะแบบนี้ แล้วกดปุ่ม enter หรือจะกดเครื่องหมายถูกก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ต่ออีกนะครับ โอเคนะครับ แล้วทีนี้จะให้ดูนะครับว่าแต่ละสีหมายถึงอะไรนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของแต่ละสีนะครับ จะได้ไปอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้นะครับ ตอนนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับจำนวนสามครั้งด้วยกัน มีสีอยู่สามสีที่แตกต่างกันดังนี้ และมีความหมายดังนี้นะครับ เริ่มต้นจากสีเทาครับ จะเห็นว่าสีเทาเนี่ยมีตัว P ตัว O ตัว D ตัว S ตัว V และตัว F พูดง่ายๆว่านะครับคำศัพท์แรกหรือคำศัพท์ในข้อนี้ จะไม่มีพยัญชนะเหล่านี้มาเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดก็คือตัว P ตัว O ตัว D ตัว S ตัว V ตัว F คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสีเทาคือไม่มีไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีและไม่เกี่ยว ขยับมาที่สีเหลืองครับ จะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยมีตัว E นะครับ แล้วก็ตัว N ตรงนี้ ถามว่าสีเหลืองหมายถึงอะไรครับ สีเหลืองหมายถึงว่าคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่นี้ที่เราจะทายเนี่ยมีนะพยัญชนะตัว N มีนะพยัญชนะตัว E แต่อยู่ไม่ถูกตำแหน่ง แต่อยู่ไม่ถูกตำแหน่งครับ นี่คือความหมายของสีเหลือง มีแต่อยู่ไม่ถูกตำแหน่ง ต่อไปคือสีเขียวครับ สีเขียวคือมีและอยู่ถูกตำแหน่ง มีและอยู่ถูกตำแหน่ง ทุกท่านทายถูกไหมครับว่าคำศัพท์ในข้อที่หนึ่งนั้นคือคำว่าอะไรครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตเฉลยนะครับ นี่คือที่ถูกต้องครับ กด Enter ถ้าตอบถูกจะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมด นั่นหมายถึงว่ามีและถูกต้อง มีและตำแหน่งถูกต้องนะครับ เมื่อผ่านข้อที่หนึ่งเราก็จะไปข้อที่สองแบบนี้นั่นเองนะครับผม นี่คือกติกาในการเล่นและวิธีการเล่นง่ายๆ ต่อไปเราไปทดลองสร้างเกมเกมนี้กันครับ